สวัสดีจ้าพี่น้องแนวกินจ้ามื้อนี้ขอสิเฮ็ด <laughs> หิวข้าวแล้วแนวกินก่อนเลยพี่น้อง <laughs> จะเฮ็ดเมนูผัด ผัดสปาเกตตี้จะต้มเส้นสปาเกตตี้มันสุกก่อนนะ ใส่ประมาณจะผลมันเส้นใหญ่พี่น้อง เส้นใหญ่ก็ใส่เวลาเนี่ยโดนนะพี่น้องเอ้ยเส้นน้อยก็ใส่เวลาประมาณจะ เจ็ดนาทีเส้นเส้นใหญ่ประมาณสิบสิบนาทีหรือสิบห้านาทีพุ่นละนี่มันยังแข็งอยู่นะ ไปต้มเพื่อเพื่อไปยำน้ำเขาจะกินยำแต่ว่าเมนูตอนเที่ยงนี่ขอสิผัดก่อนพี่น้องผัด เส้นสปาเกตตี้จะต้มประมาณจากสิบนาทีเส้นใหญ่นะนะ กาเอาพี่น้องนี่มันนุ่มๆนะคันคันมันนุ่มมันก็ได้แล้วค่ะมันยังแข็งๆอยู่นะนี่อันนี้ยังแข็งอยู่เลยนะต้มไปอีกก่อน ผัดเส้นสปาเกตตีใส่เห็ดเมจิจ้าเห็ดเมจินะคะใส่ผักเยอะๆจ้าผักรวมไปน้ำ กระเทียมกับหอมบักไง กระเทียมหัวบักไงแล้วก็ หอมแดง เห็ดหอมเห็ดเมจิผักเนาะ ผักคะน้านะจ๊ะ ขาดบ่ได้ขึ้นช่ายหอมๆ เพราะว่าข่อยใส่ไก่นุ่มเป็นน้ำพี่น้องจะผัดใส่ไก่เป็นน้ำ อีกเมนูหนึ่ง ของโปรดคุณชายแดนจะผัดผักบุ้งน้ำอีกเมนู เมนูพิเศษให้นางอีกกินผักนี่แหละพี่น้อง เน้นผักหลายๆ มักเล่นข่อยก็กินเล่นนะ กินเล่น มักกินมักเล่น น้ำไม่ถึงกินกับบักพริกลูกโดด แล้วการปกติมันสุกก่อนเดี๋ยวเขาก็มา ผัดกันพี่น้อง ผัดใส่เห็ดเมจิ ผัดผักบุ้ง นะจะเป็นนี้ต้มเส้นเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวเอาไปเทใส่กระชอนกันพี่น้องนี่นุ่มละ เป็นตะแซ่บขนาดเส้นสปาเกตตี้ข่อยจ้าเส้นยาวๆเหนียวๆนุ่มๆ เส้นใหญ่กับใส่เวลาเนี่ยพี่น้อง ต้ม สิบนาที ผัดผักบุ้ง เคี่ยงจ้ะเคี่ยงไว้ถ้าผัดโอเคจ้ะมาเริ่มกันเลยจ้ะเดี๋ยวมาเทเส้นใส่กระชอนให้มันสะเด็ดน้ำก่อน มาจ้ะวันนี้ได้แล้วพี่น้อง เส้นสปาเกตตี้ได้แล้วเราก็มาเทใส่กระชอนจ้ะมันสะเด็ดน้ำ เหนียวนุ่มเลยจ้า ผัดผักบุ้งก่อนจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย ผัดผักบุ้งนะคะ ใส่กระเทียม กระเทียมหอมแดง จ้าพี่น้องใส่กระเทียม น้ำมันแล้วก็ตามด้วยกระเทียมผัดให้หอมจ้ะ ใส่น้ำมันอีกจักหน่อย น้ำมันหน่อยพอมันจะผัดกระเทียมกับไอ้ หอมแดงบ่หอม กะเอาพอดีพี่น้อง กะน้ำมันกับกระเทียมมันพอดี หน่อยไปกับผัดกระเทียมกับหอมแดงบ่หอมอีก ได้ที่แล้ววันนี้หอมแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้ะ ปรุง ปรุงด้วยเต้าเจี้ยว